จะคิดเงินเพิ่ม
สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนปุ่มด้านข้างของ
หนึ่งร้อย ยี่สิบบาท เอาเป็นงานแถลงแถม
oppo เอเจ็ดหกนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ส่วนปุ่มด้านข้างก็คือปุ่มนี้นะคะ
ใช่ครับ
นี่นะคะ ปุ่มมันเสียนะคะ มันกดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นปุ่มเก่านะคะ ตัวที่เสียนะคะ นี่นะคะ
อันนี้เครื่องศีรษะเปลี่ยนจอแท้แกะ
แล้วก็อันนี้ได้ทำการ
ขอซื้อสิบเก้า
ใส่ปุ่มตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ
ชาร์จไฟ ชาร์จไฟเข้าสองจุดศูนย์
นี่นะคะ
ด้านในเข้า
ปุ่มด้านข้างเนี่ยมันเสียนะคะ มันกดไม่ได้นะคะ
สองจุดศูนย์เหมือนกันหนึ่งจุดเก้า
นี่นะคะ ของบางคนนะคะใช้มาหลายปีนะคะ กดมันบ่อยๆ กดมันแรงๆนะคะ หรือว่าทำตก มันก็อาจจะทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ พอปุ่มเสียเนี่ยมันก็จะทำให้ปุ่มเนี่ย
แปด
กดไม่ได้นะคะ
สี่เก้า สีหน้าจอตอนนี้
อันนี้หลังจากเปลี่ยนไปนะคะก็จะสามารถ
ด้านซ้ายดำด้าน เขียว
ใช้งานได้นะคะ
แล้วก็
กดได้นะคะ
ด้านขวาก็จะเป็นสีออกชมพู
นี่นะคะ นี่นะคะ กดได้นะคะ ใช้งานได้
อืม
<coughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนปุ่มด้านข้างของ oppo เอ เจ็ดหก นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนปุ่มด้านข้างนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ